สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีประจำช่วงเย็นๆค่ำๆของวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับก็กลับมาติดตาม สภาพอากาศในช่วงนี้ซึ่งล่าสุดนะครับ ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับก็มีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่ จากการตรวจจับของเรดาร์สภาพอากาศตรวจจับปริมาณของฝนนะครับหรือก็คือพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นทางช่วงบริเวณประเทศไทยของบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของประเทศไทยตอนตอนบนนะครับแล้วก็ในช่วงของทางภาคใต้หลายพื้นที่ ก็มีปริมาณของฝนนะครับเพิ่มขึ้น แล้วก็ตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังจากการอัปเดตล่าสุดของข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศแจ้งเตือนเป็น ฉบับที่หกในช่วงค่ำคืนนี้แล้วก็พื้นที่เสี่ยงนะครับพื้นที่สีเหลือง แล้วก็สีแดงแล้วก็ข้อมูลอัปเดตล่าสุดว่าจะมีอะไรกันบ้าง ก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมด ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญมารับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วงเย็นหรือช่วงค่ำๆนะครับของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับกราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาดู ปริมาณของฝนสดกันเลยนะครับในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะครับก็มีการกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่ จากโมเดลล่าสุดนะครับก็มีฝนเพิ่มขึ้น ทางช่วงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้เรียกได้ว่า ฝนทั่วไทยครับ เริ่มกันที่ทางภาคเหนือนะครับบริเวณทางจังหวัดเชียงรายนะครับก็มีฝนเข้านะครับเป็นฝนที่มาจากทางด้านตะวันตกค่อนๆไปทางเฉียงใต้นะครับแถวทางชัยปราการพาดผ่านมาทางแม่สลวยแล้วก็เข้าทางเชียงราย เข้าทางแม่จันนะครับทางเชียงแสนก็มี ทางเชียงคำบ้านป่าแดดนะครับแล้วก็ ทางช่วงเชียงดาวปางแขวงนะครับ แล้วก็แถวบริเวณทางแม่ตะละนะครับทางห้วยทรายทางแม่แจ่มทางดอยแก้วนะครับทางโฮงมะค่า ก็มีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่ แถวบริเวณทางอมก๋อยนะครับแล้วก็ บริเวณทางนาตาโพจังหวัดตากแม่สอดพบพระกำลังมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ทางเจดีโคนะครับแล้วก็ ฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าร้องนะครับทางช่วงสีสำโรง ทางสุโขทัยสวรรคโลกนายาง แล้วก็พิษณุโลกนะครับยังคงมีฝนตกแช่ตกหนักตกนานอยู่นะครับโดยเฉพาะทางช่วงอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ทางบ้านใหม่ แล้วก็บริเวณทางชาติการนะครับก็มีฝนทางบ้านสวน แล้วก็แถวบริเวณทางฝากท่านะครับก็มีฝนเกิดขึ้น แล้วก็ทางภูเรือนะครับทางภูเรือทางหล่มสักเพชรบูรณ์ท่าพลนะครับทางเนินมะปาง ทางชนแดนนะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนทางภาคเหนือนะครับจากนั้นเรามาดูกลุ่มฝน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้หนักหลายพื้นที่เป็นฝนลักษณะตกกระจายตัว อยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ คาดว่าในช่วงค่ำคืนนี้ตกหนักกันหลายพื้นที่ฝนขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีฝนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยทางภูเรือนะครับก็มีฝนหรือทางช่วงบริเวณอุดรนะครับทางช่วงอุดรทางหนองบัวลำพู ทางโศกกันเหลืองนะครับทางคำบอนทาง บริเวณบ้านเชียงนะครับหรือทางบึงกาฬ ก็เป็นฟ้าครึ้มๆเมฆเพิ่มนะครับแล้วก็ทางนครพนมด้วยทางดอนดูนะครับ แล้วก็จากนั้นเรามาดูกลุ่มฝนนะครับทาง บริเวณนามนนะครับก็มีกลุ่มฝนทางนามนทางบ้านแดงทางกุชินารายนะครับแล้วก็แถวทางจังหวัดขอนแก่นสาลาทอง ทางหนองดินดำนะครับทาง หนองลวกพัฒนานะครับเกษตรสมบูรณ์ก็มีกลุ่มฝน แถวทางพลปลาทายบัวใหญ่ ทางพิมายโนนสูงทางโคราชโชคชัย บริเวณแถวทางกุดโบดนะครับทางนางรอง แถวบริเวณทางตัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนตัวไปทางช่วงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางพระพาชัยทางนางรองหนองหงหนองกี้นะครับ ทางพิมายแล้วก็ แถวบริเวณเฉลิมพระเกียรตินะครับทางสุรินทร์นะครับทางกระสังสตึก ทางสนมนะครับทางไผ่บึง แล้วก็ทางห้วยทับทันนะครับเป็นฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลย ทางช่วงอีสานล่างนะครับแล้วก็อีสานกลาง จากนั้นเรามาดูทางภาคตะวันออกนะครับก็จะเน้นในส่วนของทางตอนบน ของภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนบุรีทาง ฉะเชิงเทราหรือทางบริเวณสระแก้ววัฒนานครนะครับกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวมาจากทางด้าน ตะวันออกค่อนๆไปทางเฉียงใต้เล็กน้อยนะครับ ก็ปกคลุมอยู่ทางตอนบนของภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับทางตอนล่างยังไม่ค่อยมีนะครับในส่วนของทางภาคตะวันออก แล้วก็ในส่วนของทางภาคกลางนะครับในส่วนของทางภาคกลางก็บอกว่า กลุ่มฝนส่วนใหญ่ จะมาจากทางด้านตะวันออกนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับทางช่วงภาคกลางที่ติดกับทางภาคอีสานนะครับเช่นบริเวณแถวทาง สระแก้วนะครับทางสระแก้วหรือทางสระบุรีประมาณนี้นะครับแล้วก็ทางด้านตะวันตกของภาคกลางอย่างเช่นกาญจนบุรีหรือทางราชบุรีนะครับส่วนทางช่วงตอนกลางๆโดยเฉพาะตามโซนกรุงเทพปริมณฑล อันนี้ไม่ค่อยมีมีน้อยนะครับในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำตามโซนนครปฐม ทางสุพรรณนะครับอย่างเช่นทางสุพรรณทางอ่างทอง หรือทางพระนครศรีอยุธยาสองพี่น้องบางเลนกำแพงแสนทางอู่ทองทางศรีประจันทางท่าช้างนะครับหรือทางหันคาด่านช้างชัยนาททางอุทัยธานียังถือว่า ไม่ค่อยเจอกลุ่มฝนนะครับยังถือว่าน้อยมีโอกาสเจอได้ ค่อนข้างยากอยู่นะครับในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ จากนั้นเราไปต่อกันนะครับทางภาคใต้ ต้องบอกว่าตั้งแต่แถวทางช่วงชุมพรลงมากลุ่มฝนนะครับนี่คือปริมาณของฝนสด ที่เกิดขึ้นทางช่วงชุมพรทางจังหวัดระนอง ทางหลังสวนในหยานนะครับมีฝนตกกระจายตัวแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมาก ทางช่วงท่าชนะนะครับทางช่วงท่าชนะ ทางช่วงคุระบุรีแล้วก็แถวทางสุราษฎร์ธานี นาสารพนมนะครับทางกระปง ตะกั่วป่าแล้วก็ทางท่าสารา นครศรีธรรมราชนะครับก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้น หลายพื้นที่นะครับทางช่วงนครศรีธรรมราชทางทุ่งยางงามทาง สิเกาทางจังหวัดตรังทางยะตาขาวนะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งอ่าตะวันตก หรือฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะ ในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ทางไส้ใหญ่ควนโดน สตูลคลองแงะสงขลาหาดใหญ่จะนะนาทวีนะครับทางสะเดา ทางสบายอยาราแล้วก็ทางปันนังสตาตำบลแม่วาดเบตง ทางเบตงนะครับแล้วก็ทางสุไหงโกลกเริ่มมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับ และนี่ก็คือภาพโดยรวมๆนะครับกลุ่มฝน ในช่วงเย็นถึงค่ำ ของวันนี้นะครับเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนั่นเองนะครับติดตามอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับก็คือเผื่อว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านใครที่ไม่ได้ตามข่าวอาจจะยังไม่ทราบนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเตือนช่วง ยี่สิบหก เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยี่สิบหก เมษายนนะครับเช้าถึงบ่ายอากาศยังร้อนและก็ร้อนจัด ช่วงเย็นถึงค่ำประเทศไทยทางตอนบนจะมีอากาศแปรปรวนนะครับก็คือจะมีปริมาณของฝนตกหนักโดยจะมีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นทิศทางของลมเปลี่ยนนะครับเป็นลมที่มาจากทางทิศใต้แล้วก็ลมจากทางทิศตะวันออก ลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบเข้าหากับลมจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มาจากทางด้านทะเลอันดามันนะครับ กลางวันมีอากาศร้อนต้องเฝ้าระวังปริมาณของฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงฟ้าผ่า ลูกเห็บตกนะครับ ที่จะมีส่งอิทธิพลกับประเทศไทยของบ้านเรา ก็คือปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมขังในระยะสั้นๆ ในบางพื้นที่ของทางภาคเหนือ ทางภาคอีสานตอนบน แล้วก็ทางภาคตะวันออกในระยะแรกๆ หลัง ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศจะคลายความร้อนลงได้บ้างนะครับ ส่วนทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ช่วงบ่ายถึงค่ำ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือโดยประมาณช่วงวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม ฝนจะกระจายตัวค่อนข้างดี ยังมีได้ต่อเนื่องนะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำ ทิศทางของลมยังแปรปรวน ปลายช่วงพยากรณ์อากาศมีสัญญาณ ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งอันดามันมากขึ้น ปริมาณของฝนอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลาง แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางวันได้ ฝนที่เกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนอง มีลมกระโชกแรง ปริมาณเฉลี่ยเล็กน้อยถึงปานกลาง ต้องเฝ้าระวัง พายุนะครับ ฤดูร้อน ช่วงที่มีฝนเนี่ยควรสำรองน้ำไว้ใช้ เพื่ออุปโภคบริโภค ยังไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรกรรมนะครับ ข้อมูลนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ และนี่ก็คือภาพของแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ โดยจากกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดต ล่าสุดนะครับในช่วง ยี่สิบหก เมษายนนะครับ แล้วก็พอเรามาดูในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ปริมาณของฝนนะครับที่เกิดขึ้น ก็จะเน้นทางอีสานตอนล่างอยู่นะครับ แล้วก็เสยขึ้นไปทางอีสานตอนกลางนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคใต้ตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ก็คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางภาคเหนือภาคกลางตอนบน แล้วก็บริเวณทางภาคใต้นะครับ ส่วนบริเวณทาง ภาคกลางตอนล่างบริเวณทางภาคตะวันออกก็จะเป็นเล็กน้อยถึงฝนปานกลาง เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปริมาณของฝนก็ยังคงมีตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่ โดยเฉพาะทางประเทศไทยช่วงทางตอนบนนะครับ ในช่วงวันที่ สามสิบ การกระจายตัวของฝนตกหนักก็ยังค่อนข้างดี พอในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ปริมาณของฝนตกกระจายตัวแต่ก็ดูเหมือนว่าเริ่มมีสัญญาณของปริมาณของฝนเริ่มค่อยๆลดลงบ้าง ในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางช่วงภาคใต้นะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่สอง วันที่สามพฤษภาคมนะครับปริมาณของฝนอาจจะลดลงทางช่วงประเทศไทยทางตอนบนปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากทางภาคใต้ยังคงมีต่อเนื่องเกิดขึ้นได้อยู่ในบางพื้นที่นะครับยังคงต้องเฝ้าติดตามการอัปเดตล่าสุดครับจากนั้นเรามาอัปเดตในส่วนของลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตล่าสุดในช่วงเย็นๆค่ำๆของวันเสาร์ที่ยี่สิบหก เมษายนกันนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไปในประเทศไทยทางตอนบนมีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกรวมถึงมีฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่และมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ทางภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนและก็ปริมาณของฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณพื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำมีข้อจำกัดในการระบายน้ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะสั้นๆได้นั่นเองนะครับเนื่องจากการระบายน้ำอาจทำได้ไม่ค่อนข้างสะดวกเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยทางนี้เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณทางประเทศเวียดนามและทางทะเลจีนใต้แล้วส่งผลทำให้มีแนวของลมพัดสอบของลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้และลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ พัดสอบมาบรรจบปกคลุมทางช่วงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของบ้านเราแล้วก็ทางบริเวณภาคตะวันออกนั่นเองครับ ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและนี่แหละครับก็คือปัจจัยที่ทำให้เกิดแนวปะทะอากาศพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั่นเองนะครับสำหรับบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งเนื่องจากลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมทางช่วงทะเลอันดามันภาคใต้และทางช่วงอ่าวไทยส่วนทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางช่วงอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสภาวะของอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากโดยมีแนวโน้มทรงตัวหรือลดลงเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีโอกาสที่จะเกิดปริมาณของฝนตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับจากนั้นเรามาอัปเดตพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคนะครับสำหรับในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะครับก็คือ ยี่สิบหก เมษายน ถึงวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ บริเวณทางเริ่มกันที่ทางภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดตากจังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปแล้วก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกรวมถึงมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดบึงกาฬจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหารจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญบริเวณทางช่วงจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นมาดูทางภาคกลางนะครับก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปแล้วก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนจัดในบางแห่งได้โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดลพบุรีจังหวัดสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ทางภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บตก ปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา แล้วก็จังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ จากนั้นในส่วนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลจะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงได้ในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเรามาอัปเดตในส่วนของแผนที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ลมกระโชกแรงในส่วนของเย็นยามค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เริ่มกันที่ทางภาคเหนือนะครับ เป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมด ก็คือทางจังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองคือจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดบึงกาฬ ส่วนพื้นที่สีแดงนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสุด ได้แก่จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดนครราชสีมาครับ จากนั้นในส่วนของทางภาคกลางนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมด ก็คือจังหวัดตั้งแต่นครสวรรค์ จังหวัดลพบุรี แล้วก็จังหวัดสระบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็จังหวัดสมุทรสงครามครับ ในส่วนของทางภาคตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองด้วยกันอยู่ สี่ จังหวัด ก็คือจังหวัดนครนายก จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด ส่วนพื้นที่สีแดงเข้ม สี่ จังหวัด ก็คือจังหวัดชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้วนะครับ นี่คือพื้นที่เสี่ยงภัยในช่วงค่ำคืนนี้ และประกาศเตือนฉบับล่าสุดนะครับ ก็เป็นฉบับที่หกนะครับ มีผลกระทบตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้ ยี่สิบหก เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมด สำหรับการอัปเดตในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ หากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ